อ่านคลิปทำไมเจอคนโหดอ่ะ อ่ะทำไมอ่ะนี่ก็กระตุกกันดิ ไม่อ่านหรอกไอ้ไหนก็อ่านคนเดียวสิ โหดทำไมอ่ะโหดเจอโหดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อหรือว่าจะไปโชว์ความอ่อนแล้วมัน อ๋อไปโชว์คนในแคนแล้วว่าโอ้ย ยิงไม่ยับอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ไหวไม่ไหวอีกทำไมอีกคนแบบนี้วะ โอ้ย โอ้ยอีกไปฝึกกันใหม่ไหม เฮ้ยนี่ยากเกินใจเอ็ม แหมฮะแหม นี่นี่กระตุกกระตุกแค่นั้นแหละ โอ้ย อุ้ยอิม เนี่ย เนี่ย อืมอิม เยอะจริงๆอ่ะ เฮ้ยติด ไอ้นี่นี่อิมยิงได้แค่นี้เหรอถามจริง ยิง ไอ้คมเหรอเกี่ยวเหรอ มันใจ อ๋อมือตกอ๋อพอพอเขามาจริงนี่อิมถึงก็ล้นเลยเหรอยิงไม่ถูกเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวนี้ยิงมานะ เฮ้ย กดยิงไม่ทันวะทำไมอิ่มยิงไวกันนะ เอ๊ะอ๋ออิ่มเล็งรอแล้วเหรอ ว่าทำไมอิ่มชอบเล่นด่านนี้เกิน อ่ะดูดิ
Special point.
เฮ้ย ทีละสิบห้า ไม่ไหวไม่ไหว